ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่องเดิมน,นะครับแอมบนชี่ครับผมบูจิงกเกิิงกเกิ แล้วก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กับแบบเฮ้ยเก็บด้วยแล้วก็อยู่กับแบบโลบ็อกกันอีกเช่นเคยครับเจะมาแคสเอ้าเอ้าแล้วก็อยู่กับแมบโลบ็อกกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ใอ้อยู่กับเกมโลบ็อกกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้ครับเราจะมาแคสแมปดาวมูดกันนะครับผมซึ่ง เราเป็นแก๊งมาเฟียครับจะไปเรียนคนอื่นเจอใครเรียนหมดอ่ะแล้วกก็คือบริการผมเองนะครับในพวกกระจกเฮ้ยบริการผมจะพาไปไหนเนีย่ยบริการมีมีสามคนนะสามคนอ่าโอ้บริการมันพิมพลง,งมา <laughs> S <S <S เอ๊ะมันพากูมาเอาอะไรเนี่ยของมันพากูมาเอ๊ะพากูมาซื้อนักกากอ่ะเอวมันพากูมาซื้อนักกากบริการาพา,า,กากูมาหนักกากเนาะอุ้ยใส่หนักกากแล้วทำปี๋แล้วแม่งบริการเลือยเต็มปุ่น จะได้ไปเลี้ยงคนไม่ดีไปลูกเรื่องให้หมดแล้วเนี่ยบริการป้าจะเลี้ยงคนที่จ้างมาแพ่งมาอุ้ยอย่ายิงอย่ายิงโอ้บริการงนนต์องงยอดเลย,ยบริกา,ทารกาทำงานได้ดีมากเฮ้ยอย่ามาเลี้ยงใท่ผมบริกาเรเลี้ยงเส้นพุ่งช่เราต้องไปเราต้องไปพุ่ง่งช่ ต้องไงนี่ไม่ต้องซื้อปืนน้าไม่ต้องมีปืนหรอกมีแค่แก๊ก็พอแล้วเอาซื้อก่อนเอาซื้อเพิก่อนเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำดโอซำม่าซื้อปืนจะซ้ำดิลุกไม่ได้ เราต้องไปหาเลยับแล้วไม่อยากอยู่บรรบริกา heavens, sure. รแล้วการบริกาไม่มชอบโดนบริการเดี๋ยวไปเราไปตามทางเราดีกว่าถ้าพวกบริการเจอเราเดี๋ยวเราจะสวยแต่จะไม่ได้มีสลักฮ่า ริเ,เดินบริการเรียมน,นะครับไม่เป็นไรไม่ต้องมายุ่งไม่ให้ผลเลยอะไรกำลังเลี้ยนคนอยู่เนี่ยยือนอยู่นี่นี่ไงกระโดดไปจับคุ้มหมดรออ้อยครับได้มาแล้วหนึง่งใครเป็นใครไม่รู้อ่ะเลียนไปก่อนนี่มันมนี่มันมนี่มันนี่ตายแล้วหนึ่งคนดูสีภารกิจต้นเงินไปทำอะไรไม่ เฮ้ยมาแชมันน,น,น,นี่เอาพวกมึงชอบแบบไอ้เนี้ยเดี๋โดนจริงอนะ่ะอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะบริการเ เราจะมาพ่นเงินยป็สิเวลาจะพ่นเขาสำหรับทีมไม่เอามานะมาตอนนี้เราก็ทางารเลือนคนนะคนคนดูเหมือนว่าคนนี้เขาจะแข็งมากเลย ได้ไม่ให <No. S 1> ้ใช่ไหมก็ไมให้ไม่ให้จะให้ไม่ให้ไม่ให <Never S 2> <athan>. ้ก็ตายตายตายเคแต่เราไปหาบรรการเรากันดีกว่าครับอยู่คนเดียวคนแจกเงินโอ้ยโอ้ยเขาแจกเงินคนนี้เขาแจกเงินคนที Rig ่บอแจกเงินเก็บเก็บเก็บครับแจกครับแจกเงิน่อย เฮ้ยทุวที่เขาแจงเลยเสือยเสอยู่แบงค์ออยู่แบงค์อยู่แบงค์คนทุกทีเอาแล้วเอาแล้วนคนชื่อบอดไปคนคนชื่อบอดไปเหลือคนชื่อบอดไปเอาเขาไปปนเอาเขาไปปนต่อเอาคนเอาคนชอบอดไปให้ได้แล้วต้องไป็นเขาเด็าเอ้ยตายบริการบริการช่วยด้วยบริการ บริการบริการฉด้วยสามสามมาวะเอาวะเอาวะเาวะคนนไม่เกีเ่ยวคนหน่นไม่เกี่ยว,วยวิงทิงยิิงเอ้ยมันด้วยเดี๋ย้มันรอดเดี๋ย้ยยมันรอด,อมอดไม่ได้นะเอสวย จับจับจะไปไอ้นี่ซ้ำเลยซ้ำเลยไอ้นี่ซ้ำเลยไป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 เอาล้วได้คนปนมาแล้วคนรวยคนรวยตั้งแต่นี้ต้องออกมาโอ้โหคนเมื่อกี้มันออกเซิร์ฟแล้วอ่ะทุกคนเกิดไปสงสัยเขาไม่อยากให้เราปนนะออกเซิร์ฟเลยตำรวจตำรวจตำรวจ ทำเลยใครอีกใครอีกนี่นะโอ้บาริการเราโคตรเถื่อนครับทุกคนบาริการเราโคตรเถื่อนนะนี่คือพลังสามัคคีของบาริการนะครับนี่นะอันนี้คือบาริการผมนะสี่คนเนี่ยสูตรตัวขาวเนี่ยหนึ่งสองสามเอ้ตัวเล็กนี่ก็ได้นะเนี่ยนี่ก็บาริการผมนี่ก็มีคน ตามได้หมดเลยอะไรเกมเกมไม่ดีไม yeah, ่ยด yeah, ีติการบอกว่าใหญ่ม yeah, yeah, ันจะไปอะไรรู้เฮ้ยมีคนโดนซ้ำเฮ้ยมีคนเลือนมีคนเลือนใส่คนคนชื่ออิมอะคนชื่ออิมมันเลือนคนชื่ออิมมันเลือนไอ่คนชื่ออิมมันเลือนไอีคนชื่ออิมมันเลือน you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same skill set you really think you're different and you must be kidding you're gonna hit it but <laughs> you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible to your yos you gotta stop it yo you gotta take it though you can't be a pro do no. it's your time no more i yeah, the fuck are you, you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove you got me what you gotta do is you do it because that's what i wanna fucking do because all these opinions and all these positions they come in in millions they block in your vision no that shit i'm here to oh, you want to do i'm you want to มาดิมาเพียรไม่ใส่กลัวครับเอาัะคนเฮ้ยมันมีเกาะมีเกาะยอ่ะมีเกาะบริกรันแล้วไปไหนกันหมดอ่ะบริกรันเราไม่ได้อยู่ด้วยกันโอ้ยโดนยิงตายสามยัางเรียบร้อยครับ โดนทำเลยบริการไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่กับบอสไม่ได้อยู่ตัวติดกับบริการนะตัวตำรวจตำรวจขอเล่นตำรวจหน่อยละกันนี่ไงเล่นตำรวจหน่อยครับเล่นตำรวจ <Suce> gonna make it. You ain't never ever gonna break it. You can never beat them in the better than you oh, face say. No, they don't give a damn you got what I'm saying. I'm not fucking playing. Don't give it to you, straight man. There's too many others, and you're not that great man. Stop what you say, get stop what you make it. Everybody here knows that you can't get it anymore. I don't want to get it anymore. I don't want to All these fucking thumbs are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door. I'm not you. Boy, don't I keep getting me down. Now I'm involved. We're winning and winning and winning. โอ้ยโดนอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอเคครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเป็นมาเฟียเลี้ยนในวันนี้นะครับผมไลก์กระถือคนไปทั่วนะใครเลี้ยนเราอาหมดนะนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้นะครับยากจะทำอะไรก็บอกนะครับอันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ